อุ๊ย จิน สามีหนิง ปณิตา เมนฟาดหน้าสั่น งานนี้มีสะดุ้งแน่นอน คอมเมนต์ใส่ตัวตัวกลางไอจีระหว่างหนิง ปณิตากับแซน วิศาพัชหลังจากที่หนิงโพสต์ภาพที่แซนถ่ายภาพคู่กับกระติกลงไอจีพร้อมแคปชั่นเป็นกำลังใจให้กันและกันเนอะ ใครจะพูดถึงเรายังไงสุดท้าย ความจริงจะปกป้องพวกเราเอง ซึ่งทางด้านแม่หนิงก็เข้าไปคอมเมนต์จากใจระบุ ดีใจด้วยนะคะ ตำรวจแถลงแล้ววันนี้ ยิ้มออกเลยเนอะ เป็นกำลังใจให้เช่นกันว่าความจริงจะปกป้องเราเอง บนโลกใบนี้บางสิ่งอาจไม่ยุติธรรม แต่กฎแห่งกรรมยุติธรรมเสมอ ท่ามกลางชาวเน็ตเข้ามาฟาดต่อจำนวนมาก ซึ่งพบว่าอีกหนึ่งคนที่แรงไม่แพ้กัน ก็คือจินจรินทร์สามีของหนิงนั่นเอง ซึ่งคอมเมนต์เฮียตัวจริงมานั่งรถตู้สบายใจจัง ส่วนเฮียตัวปลอมก็ไปเดินเล่นแถวบึง แถวสวนสาธารณะแทน หรืออาจจะเป็นที่มาของคำว่าตัวเงินตัวทอง สองคนพอดีเอาไปคนละชื่อ ทำเอาชาวเน็ตถึงกับบอกว่าพูดโดนใจคนทั้งประเทศ ฟาดได้โดนใจสุดๆ นั่นเองล่ะค่ะ